สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction trailer ตัวเต็มนะครับผมของซีรีส์ที่รอกันมานานมาก คิดว่าหลายๆคนก็รอเหมือนกันนะครับ
อืม
คือ F4 Thailand เป็นช่วงปล่อยของเนาะของ GMMTV ช่วงนี้เหมือนกับอั้นไง ไม่ได้ถ่ายละครมาเยอะ
อืม
พอถ่ายปุ๊บก็เลยปล่อยๆพร้อมๆกันหมดเลยนะฮะทีเดียวเป็นแบบกระตักยกเซตมาหมดเลยแล้วเป็นเรื่องที่อยากดูทั้งนั้นเลย
อืม
จนเราก็ไม่สามารถจะทำ react ยังไงให้มันครบ
ใช่เยอะมากตอนเนี้ย
มันเยอะมากมันเยอะมาก
เท่ากับจะแบบแอร์ทุกวันและแอร์เกือบทุกแพลตฟอร์มที่มีอยู่ตอนนี้
โอเค เราพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ เราพูดถึงเรื่อง F4 ครับผม อันนี้แพลตฟอร์มวิวนะครับ Thailand นะครับผมก็คือมาตัวเต็มแล้ว แล้วก็ใช้ชื่อภาษาไทยว่าหัวใจรัก 4 ดวงดาวนะครับผม แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษเหมือนเดิม Boy Over Flowers
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จากถ้าเรารู้กันก็คือด้วย F4 เนี่ยมันมีมาหลาย ๆ แบบรูปแบบแล้วหลาย ๆ ประเทศแล้วตั้งแต่ญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีนะครับ
หลายๆเวอร์ชันอืม
จีนนะครับผมมันมีหลายเวอร์ชันมากแล้ว และไทยก็ได้เป็นประเทศที่ 5 ที่ทำออกมา
ซึ่งมันเว้นไปนานมากเลยนะ
มันเว้นไปนานมากแต่จากจีนก็สัก2-3 ปีประมาณ 3 ปีจากจีนนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็ถ้านับตั้งแต่ต้นของมันคือตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาไต้หวันนี่คือนานมาก
ไต้หวัน
คือมันนานมากเป็น 20 ปีแล้ว ทีนี้พล็อตมันก็จะมีความเก่าของมัน มันมีความที่แบบเรื่องที่สมัยนั้นมันดูเล่นได้แต่สมัยนี้มันก็ไม่น่าเล่นแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม เหตุการณ์ปมต่างๆหรือเรื่องราวเทคโนโลยีการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ หรือว่ารูปแบบของการแบบสมัยก่อนอาจจะเป็นการบุลลี่ต่างๆ ก็อาจจะเล่นได้แต่ทีนี้มันก็มีความ sensitive เรื่องพวกนี้มากขึ้น ว่าไม่อยากให้มาอยู่ในสื่อหรือสังคม หรือว่าถ้าจะมาอยู่จริงๆ ก็ควรจะเป็นสื่อที่มันให้ learning อะไรบางอย่าง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยคิดว่าพอมันมาเป็นแบบเนี้ยพล็อตแบบเดิมอาจจะมันไม่เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ มันก็เป็นปัญหาและเป็นโจทย์ใหญ่ของทางภาพดีเหมือนกัน ที่เขาพยายามจะปรับบทต่างๆ
ใช่
ให้มันร่วมสมัยมากขึ้น เพราะฉะนั้นแต่ธีมหลักของเรื่องมันก็ยังถูกทางต้
สังกัดอ่ะ
นสังกัดหรือว่าต้นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นคิดว่าธีมหลักของเรื่องอาจจะไม่ได้เปลี่ยนในโทนของการที่ว่าแก๊งผู้ชายที่รวยๆมากๆ4คนมาชอบผู้หญิงรากหญ้า1คน
อืม อืม
แล้วก็เป็นความรักระหว่างสองชนชั้นอะไรอย่างนี้
อืม ต่างชนชั้น
แล้วก็ต้องมีเรื่องของความรวยความจนเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของการบูลลี่ในโรงเรียนเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คิดว่าถ้าเรื่องมันจะปรับมันคงจะไม่ทำให้เรื่องดูแปลนๆให้เหมือนกับว่า
อืม
บูลลี่มันถูกคือถ้าเป็นสมัยก่อนอะ
จำเจเดิม
สมัยก่อนมันจะเหมือนว่าบูลลี่มันถูกย้อมลูกกวาดด้วยความที่ความหล่อของกลุ่มนี้ของกลุ่ม4 คนนี้หรือว่าความน่ารักของคู่พระเอกนางเอกมันถูกย้อมเคลือบความหวานไปแบบนั้นจนทำให้รู้สึกว่าเราลืมเรื่องบูลลี่ไปแต่อันนี้มันคงจะมีการปรับบทใหม่ๆให้มันแตกต่างทีเนี้ยเชื่อในภาพดีนะว่าเขาจะทำออกมาได้ดี
ๆอืม อืม พี่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องอาจจะเปลี่ยนอืม
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับ trailer นะครับไม่รู้ว่าเราจะรู้อะไรมากขึ้นจาก trailer มากน้อยแค่ไหนนะครับผมกับ F4 Thailand ครับ trailer หัวใจรัก4ดวงดาวครับขอบคุณ GMMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลย
กอย่า
น้องโฟนเล่นเป็นน้องชาย
กอย่าถ้าพร้อมแล้วก็ออกคุยกับแม่นะลูกนะ
พี่กิมไม่อยู่เลยเป็นแม่ว่ะ
เป็นยังไงล่ะลูก มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เล่าให้แม่ฟังบ้างได้ไหม
ก็ปัญหาที่โรงเรียนอะแม่
ว่าแต่อีเรื่องใบแดงเนี่ยฉันได้ยินมากี่หนแล้วฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นเรื่องจริงอะและ F4 ที่เธอพูดถึงเนี่ยคนเดียวกับที่คนอื่นเขาพูดถึงด้วยหรือเปล่า
รู้ไหมว่าคนที่อยู่บนจุดสูงสุดเนี่ย สิ่งที่แย่คืออะไร มันคือความกดดันไงล่ะคะ
วินเล่นเป็นแบบ
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะสร้างเกมหรือเล่นสนุกอะไรที่โรงเรียนถ้าแค่โรงเรียนยังปกครองไม่ได้
อย่างนายอ่ะ ก็แค่เด็กรวยนิสัยเสียเท่านั้นแหละ
โตขึ้นก็ไม่มีวันควบคุมอะไรได้หรอก
ยิ่งเกิดมาในตระกูลที่สูงส่ง ก็ยิ่งต้องสมบูรณ์แบบ
เธอต้องอัดคลิปขอโทษฉันซะ บอกทุกคนว่าเธอคิดผิดที่มายุ่งกับ F4
มึงไม่เคยให้ใบแดงผู้หญิงคนไหนเลยนะเว้ยมึงก็รู้สึกใช่ปะว่ารอบนี้มึงทำหนักเกินไป
แต่กับคนระดับนั้นน่ะคนข้างล่างไม่มีใครเปลี่ยนมันได้หรอก
ลูกไปอย่างนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ
เฮ้ยนี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วคนบนรถเมล์หายไปไหนหมด
ฉันซื้อเอง
นี่ทำไมต้องเล่นใหญ่เล่นโตขนาดนี้ด้วยคะที่ใช้รถเมล์
จริงนายก็รู้สึกผิดกับฉันใช่ไหมถึงได้ทำอะไรแบบนี้
ไอ้ที่ฉันทำก็แค่ หวังว่าเธอจะใจอ่อนนะ
ที่โรงเรียนมันอึดอัดยังไงก็ตามนะไอ้รองเท้าคู่นี้นะลูกมันจะพาลูกไปหาที่ดีๆที่มันซ่อนเอาไว้ จนเจอ
เรน
แบบนี้ก็เข้ากับเธอหน่อย
ชุดนี้เนี่ยนะ
เราหมายถึงสีหน้าเธอต่างหาก
นี่มึงเลิก ignore พวกกูได้ป่าวะกลับไปแค่ไปเคลียร์ใหญ่เลนอะ
เลิกสับสนกับอะไรที่ไม่เข้าท่าแล้วกลับมาเป็นคนเดิมได้แล้ว
สิ่งที่น่ากลัวมาก
พี่ไม่เคยเห็นน้องชายพี่วิ่งตามผู้หญิงคนไหนมาก่อนนะจะเดินหน้าจีบกอย่าก็เต็มที่เลย
เวลาพวกพี่มีปัญหาอะไรพี่ก็แค่ล้มไปได้ง่าย
เธอไม่เชื่อใจพวกพี่งั้นเหรอ
แล้วคนอย่าง F4 มีอะไรน่าเชื่อใจบ้างหรอ
ถ้าไม่มีใครเคยเปลี่ยนมันได้คนตัวเล็กๆอย่างเราอะ ก็เปลี่ยนมันไม่ได้หรอก
ถึงเราจะสู้เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้อะ ก็เผชิญหน้าดิ
ทำอย่างนี้ทำไมก็ยาก สงสารนะ
อ่ะ18 December นะครับ ในแพลตฟอร์มวิวนะฮะ สี่ทุ่มครึ่งวันเสาร์
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งย้อนหลังทางวิวนะครับวันทุกวันเสาร์ โอเค จริงๆ อันนี้ก็ดูมาหลายเวอร์ชันก็รู้สึกว่าธีมไม่ได้เปลี่ยน แต่เราเห็นโทนมันเปลี่ยนว่ะ mood กับโทนเปลี่ยนพูดอย่างนี้ดีกว่า คือธีมเรื่องยังเป็นคล้ายๆเดิมยาวไปถึงมหาลัยยาวไปจนถึงแบบความสัมพันธ์ตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ที่เราอาจจะถึงวัยทำงานด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ที่เราเห็นเป็นเปลี่ยนคือโทนและ mood มันเปลี่ยน มันจะดูแบบไม่ใช่แบบสี่คนนี้ไม่ได้แบบราชาจ๋าคือเขาไม่ได้โฟกัสใน trailer เลยแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าได้ดูในเตียบญี่ปุ่นหรือเกาหลีจะแบบหูแบบ สี่คนนี้ถูกเซตมาเหมือนกับแบบใครแตะต้องไม่ได้เป็นองค์ราชาอะไร
เป็น privilege แบบเจ้าชายพรีเมียมห้ามแตะต้องมีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่าง
ไอ้นี่ก็เหมือนกับ privilege เลยนะมาสี่คนอย่างกับอยู่กับโหโซฟาอย่างกับเป็นพวกผู้ตัดสินอยู่โรงเรียน แต่ชอบที่พอ mood มันเปลี่ยนคือ ถ้าเราดูในเวอร์ชันเก่าๆอ่ะมันจะเหมือนเป็นความที่มันมีโรงเรียนอย่างนี้อยู่จริงอ่ะแต่เมื่อกี้เราดูมันเหมือนกับโรงเรียนอย่างนี้อาจจะไม่อยู่จริง คือมันมีความค่อนข้างจะ surreal ไปนิดนึงครับว่าก็อาจจะเป็นวิธีการของเขาบางที่รู้สึกว่าไม่ต้องให้รู้สึกว่าใกล้ตัวมากจนเกินไป เพื่อจะได้เล่าประเด็นอะไรบางอย่างออกมาแล้วรู้สึกว่ามันแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโรงเรียนจริง ๆ ที่อยู่ในเมืองไทยหรืออะไรอย่างงี้ประมาณนี้ไหม
ให้ดูว่ามันเป็นแบบแยกไปเลยว่านี่คือโลกแห่งนิยาย
มันเป็น dystopia
อันนี้คือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็น dystopia เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนี่เป็นโลกของซีรีส์อย่างเงี้ยเพราะว่าโรงเรียนมันค่อนข้างดู surreal ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะแต่ถ้ารู้สึกว่าเพื่อสุดท้ายเพื่อให้แก่นของเรื่องมันยังอยู่แล้วเขาเอาประเด็นนั้นมาเล่าได้แต่มันไม่ดูแบบใกล้ตัวมากจนเกินไปอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่เขาเอามาหยิบใช้เพราะเห็น mood มันเปลี่ยนไป อย่างหนึ่งที่ชอบคือถ้าเราดูมาทุกๆเวอร์ชันน่ะมันไม่เคยอยู่บริบทในประเทศไทย
ใช่
แล้วแค่ว่าเขาค่อนข้างดูตัวอย่างเขาเอาความเป็นไทยใส่ไปเยอะนะแบบอารมณ์เหมือนต้องกินข้าวมีฝาชีมีรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะแบบไม่ได้มีแบบนี้ใน
ที่อื่น
ที่อื่น
สำหรับพี่มีสองอย่างพี่รู้สึกว่าอย่างแรกเลยอ่ะตัวนักแสดงอ่ะผู้ชายอ่ะคนให้ความสนใจอยู่แล้วแต่พี่ว่านางเอกกอย่าเนี่ย
ดี
พี่ว่าต้องรับบทหนักและพี่ว่าคนน่ะคาดหวังเยอะ
คือในเรื่องจริงๆนะ F4 อ่ะใน F4 ทุกๆภาคเราจะเห็นนะคนที่แบกรับบทหนักๆและเล่นเก่งๆอ่ะไม่ใช่ F4 นะมันคือตัวนางเอกตั้งแต่ว่าซันใช่สมัยนั้นแล้วอ่ะคือคนที่แบกรับบทหนักสุดคือตัวนางเอกและนางเอกต้องเล่นดีมากอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยปีสิ่งที่แม่อยากดูว่าตัวน้องเขาอ่ะจะเล่นออกมาได้เข้มข้นขนาดไหนแล้วมันเหมือนมันต้องเทคว่านี่คือจุดยืนคือเราจะต้องต่อสู้กับคนกลุ่มนี้ที่อาจจะมีเงินเยอะกว่าเรามีอำนาจเยอะกว่าเรามีเพื่อนพ้องมากกว่าเราแล้วเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวตัวเล็กๆคนเดียวอ่ะเราจะอยู่ในสังคมแล้วก็
ฉันไม่ได้แพ้เงินเขาฉันก็มีศักดิ์ศรีพออะไรเงี้ยจะอยู่ได้ยังไงเพราะตัวละครมันต้องแบบมีอิทธิพลมากพอให้พระเอกรู้สึกว่าไอ้นี่มันคนละโลกกับที่ฉันเคยเจอแล้วพระเอกก็อย่างตัวไทม์เองอ่ะหรือตัวไบรท์เนี่ยก็ต้องรักได้อะไรเงี้ยแล้วทำให้เรนหรือเป็นพระรองเนี่ย
กับเขา
ที่น้องดิวก็รักได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วพี่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะไม่เปลี่ยนเลยคือความสัมพันธ์ครอบครัวของไบรท์หรือไทม์อ่ะพี่ว่าเขาจะรู้สึกเลยว่าการที่อยู่กับครอบครัวเขาจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีความสุขเลย
ใช่
แม่เขาไม่ได้เข้าใจแล้วก็ให้ความเป็นตัวของตัวเองกับเขาเลย
เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่าถ้าไม่ว่าจะฉบับไหนก็ตามอ่ะ
อืม
ไทม์จะค่อนข้างเป็นตัวละครที่ถูกกดดันมาจากครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็เป็นเด็กที่มีปมด้อยมาก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วหลักๆก็คือมาจากแม่
อืม
ที่เป็นคนกดดันมาเพราะว่าด้วยความที่อาจจะเป็นแบบตระกูลที่รวยที่สุดมากๆอะไรเงี้ย ในภาคนั้นๆหรือในเรื่องนั้นๆอะไรเงี้ยมันก็ถูกแรงกดดันเยอะมากประมาณนี้
อืม ก็เลยคิดว่าไบรท์เนี่ย character น่าสนใจ มันจะต้องมี character ที่อยู่กับแม่
อืม
อยู่กันในสังคมที่เขาเติบโตมา เขาจะต้องมีอีก character หนึ่ง
อืม
กับตอนที่เขาถอดออกมาแล้ว แล้วไปอยู่ในสังคมของกอย่า ไปอยู่บ้านกอย่า
อืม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 
อยู่เพื่อนกอย่า ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับแค่สองคนมันก็จะเป็นอีก
อืมอืมอืม
character หนึ่งพี่ว่าอันเนี้ยมันจะคือความแตกต่างที่มันจะ
อืม
ได้ดูในซีรีส์เรื่องนี้
อืมแต่เราจะเห็นความอ่อนของตัวไบรท์ตั้งแต่
อืม
trailer แรกๆเลยจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะปรับ
อืม
look ของตัวพระเอกให้นุ่มขึ้น
อืม
เหมือนอาจจะหวานกับนางเอกหรือมีคิดอะไรแบบรู้สึกว่ารู้สึกอ่อนโยนกับนางเอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ได้เพราะถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆบางทีผมจะแบบ
จริง
แกล้งนางเอกแกล้งนางเอกหนักมากจนรู้สึกแค่รู้สึกว่าเอ้ยสงสารขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นแอมรู้สึกว่าอันนี้เขาค่อนข้างจะเปลี่ยน
อืม อืม
mood บางอย่างรู้สึกว่าเขาเอ็นดูนางเอกหรืออาจจะแบบไม่ได้แรงตั้งแต่แรก
พี่ว่าคล้ายๆ step เข้าไปอยู่ในชีวิตเขาแล้วเหมือนค่อยๆรู้จักเขามากขึ้นแล้วก็เข้าใจแล้วก็รักเขาอะไม่เหมือนกับไปแกล้ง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 มาเหมือนเมื่อก่อนอะอืม
อืมอืม อืม เออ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 ใช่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 
แต่ที่พลาดไม่ได้นะวิน
วินนี่คือแบบ
เออ
บทดูเจ้าชู้มากคือบทกวินคือเจ้าชู้ไงคือเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้ประมาณนึงเป็นเพลย์บอยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่คิดว่าวินใส่แว่นแล้วจะดูเป็นลุคเจ้าชู้ได้แต่วันนี้เขาก็เล่นออกมาได้นะแล้วพี่พันพูดค้าพูดขาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อ่ะเดี๋ยวจะดูว่าความกอลล่อนของวินจะเป็นยังไง
ส่วน MJ ก็จะเป็นแนวเท่ๆ MJ ก็คือตัวน้องนานิก็รอดูนะครับผมแต่เราอยากดูตัวละครดิวเนี่ยแหละว่าดิวที่เล่นเป็นเรนเนี่ยเขาจะเล่นได้หวานเพราะว่าที่จริงแล้วเราจะเป็นพวกแบบ
อืม
แทบจะทุกภาคจะเป็นเวอร์ชั่นที่เชียร์พระรองก่อนช่วงแรก
เป็นแบบอัศวินหิมะขาวมาคอยช่วยเหลือนางเอกอืม
แล้วค่อยไปเชียร์พระเอกทีหลังอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราเชียร์พระรองก่อนเราอยากจะรู้ว่าเราจะมี energy เชียร์แบบดิวในบทนี้หรือเปล่าว่าดิวอยากอุ้ยเธอน่ารักจังเลยฉันอยากเชียร์พระรองอะไรเงี้ย
แต่ตอนที่ฉันดู
เพราะตอนนี้ความรู้สึกเหมือนฉันดูอ่ะฉันสงสารพระเอกนะฉันอยากจะเชียร์ไบรท์อยู่ช่วงนี้คือใน
อืม
trailer ฉันอยากจะเชียร์ไบรท์แต่รู้สึกว่ามันจะมี energy แบบ อุ้ยไบร์ทเร็วมากยังไม่เข้ามาคู่กับนางเอกนะฉันจะเชีย
อืม เข้าใจ
ร์เรนอะไรเงี้ย
คือพี่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วนะตอนปรับมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยความรู้สึกเราอ่ะมันจะคล้อยตามไปจังหวะตอนไหนช่วงไหนกับใครวันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากให้เขาได้คบกันเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหรือว่าจริงๆแล้วไม่คนที่เหมาะกว่าคือคนนู้นให้เขารอต่อไปคือมันต้องรอดูอ่ะ
ใช่ใช่ เออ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 คือพล็อตเก่าๆมันทำให้เราเกลียดพระเอกก่อนแล้วเราอาจจะชอบพระรองแล้วสุดท้ายเราจะเริ่มสงสารพระเอกในตอนท้ายๆแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับเราไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราเกลียด
ใช่ อืม
พระเอกหรือเปล่าด้วยบทที่มันปรับไปอย่างเงี้ยแล้วกลัวว่า
จริง มันดูเหมือนพระเอกน่าสงสารตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ
เรากลัวเราจะไม่เกลียดพระเอกแต่ต้นไงแล้วกลัวเราจะแบบเราก็จะถ้าเราไม่เกลียดพระเอกแต่ต้นจะไม่ใช่พระรองนะ
ใช่มันก็จะเหมือนแบบตอนแรกเราแค่สงสารเขาแล้วตอนหลังก็อยากให้เขามีความสุขแต่ตอนนี้มันเอ๊ยยังไงมันเริ่มสับสนอะเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มันเริ่มสับสนว่าจริงๆแล้วบทมันต้องรอดูว่าบทมันจะเปลี่ยนไปยังไงแต่เรื่องเนี้ยคือมันต้องหลอกเขาสุดท้าย F4 แล้วว่าธีมมันเหมือนเดิมแล้วทุกคนดูกันมาหลายเวอร์ชันแล้วจริงๆเรามาดูคือเราจะดูว่าเด็กของคนไทยจะเล่นออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็ดูว่าน้องๆเหล่านี้จะถ่ายทอดเป็นแบบไหนดูความหล่อของน้องๆดูอะไรอย่างงี้มากกว่าด้วยดูความบันเทิงของเรื่องเพราะว่าธีมมันคงคล้ายๆกันหมดแหละมันก็ไม่ได้ฉีกออกไปจากกันนักหรอกดูการแสดงของน้องๆมากกว่า
จริง แล้วตอนแรกเท้าผู้หญิงทำไมมันคนมันยกขาสูงมาถึงหน้าอกได้วะก็งงว่าเท้าใครอ๋อเท้ามาริยา
เลยพี่สาวจ้ะ
จ้ะ
คือบ้านนี้เป็นบ้านฝรั่งบ้านนายฝรั่งทั้งพี่ซินดี้ทั้งมาริยาไบรท์ก็มีความแบบฝรั่งอยู่แล้วไงก็แบบว่ามีความแบบฝรั่งทั้งคู่ทั้งสามคนอะไรอย่างงี้อ่ะต้องไปรอดูกันนะครับผมกับเรื่องนี้
อืม อืม อืม
F4 Thailand นะครับวันที่
ครับ
18 ธันวาคมเรื่องนี้เดี๋ยว reaction แล้วก็จะมีซับภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับเพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่ก็อยากจะคิดว่าเป็น global แหละและคิดว่าทุกคนก็ถ้าเรา
อืม แฟนๆต่างชาติน่าจะจับตามอง
แฟนๆต่างชาติน่าจะจับตามองและอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะอยากรู้
อืม
culture ความเป็นไทยบางอย่างที่เราพูดเข้าไปได้แล้วก็จะได้แปลเพราะคิดว่าในซีรีส์คงไม่ได้แปลให้พวกคุณ
อืม
อย่างน้อยก็เดี๋ยวมาดูของเราแล้วถ้าเรา recap ขึ้นมาก็จะแปลเป็นซับอิงไปให้นะครับโอเคประมาณนี้กับ
ครับ
F4 Thailand ครับรอดูกันเลยอีกกี่วันเองเนี่ยอีก14วันมาเจอกันนะครับผมขอบคุณที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอไปด้วยนะครับแล้วก็ติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ไว้เจอกันใหม่ตอนซีรีส์มาครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย